ำหรับวันนี้ก็อยู่ที่โนนสังเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังซ้อมแข่งเรือ อันนี้แค่ซ้อมเด้อค่ะบ่ทันได้เอาจริง เอาจริงก็คือวันที่ 16 นะคะ เริ่มแข่งมื้อวันที่ 16 อันนี้เพิ่นซ้อมแต่เช้าเลยค่ะ เวลากับประมาณ 6 โมงกว่าๆค่ะ กำลังซ้อมแข่งขันพายเรือ เริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 19 นะคะ 19 ตุลาคม อันนี้แค่ซ้อมนะคะ ยังไม่ได้เอาจริง บ่ทันได้เอาจริงพี่น้องค่ะ เป็นการแข่งขันเรือพายชิงถ้วยพระราชทาน เพิ่นกำลังแข่งกันค่ะพี่น้องพุ่นนะ แม่น้ำโนนสัง เขื่อนโนนสังค่ะ สันเขื่อนโนนสังกว้างกว้าง แม่น้ำก็กว้างดีคัก ผู้ใดที่มาชมการแข่งขันพายเรือก็อยู่ที่โนนสังนะคะ สันเขื่อนโนนสัง มื้อนี้บรรยากาศก็อึมครึม ฝนจะตกละค่ะพี่น้อง เบิ่งฟ้าโลดนั่น เป็นการแข่งขันเรือพายนะคะ โอ้ย นี่ซ้อมคักซ้อมแน่ค่ะพี่น้อง ซั่วฮอดมื้อจริงสิขนาดไหน เพิ่นจัดยิ่งใหญ่เด้อค่ะ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู แม่น้ำเพิ่นก็กว้างกว้างนะ สุดแสงหูแสงตา บรรยากาศดีคักค่ะมื้อนี้ ช่วงนี้ก็พายุเข้า พายุก็สิเข้าก็สิมืดอึมครึม มึงท้องฟ้าพี่น้อง บรรยากาศดี แต่ฮอดมื้อแข่งก็สิบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ แข่งขันเรือพาย มีหลายทีมนะคะ หลายทีม จัดยิ่งใหญ่ขนาดเลยปีนี้ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเคียงอำเภอโนนสัง หรือว่าจังหวัดหนองบัวลำภู อยากมาชมการแข่งขันเรือพายชิงถ้วยพระราชทานก็มาได้เด้อค่ะ มาเที่ยวได้ เที่ยวได้ชมได้ ของกินของขายอะไรมากมายเยอะแยะเลย พายสองคน เรือพายสองคนก็มีค่ะพี่น้อง ตรงนี้ แต่ละทีมก็ฝึกกันอย่าง ซ้อมกันอย่างจริงจังพุ้นละค่ะ นักกีฬาก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาค่ะ นักศึกษา อันแข่งขันนี่แหละ นักกีฬาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็สิเป็นรุ่นนักเรียนนักศึกษานี่ล่ะ บรรยากาศดีคัก แม่น้ำก็ใหญ่กว้างขวางดีคักเลย เพิ่นว่าตั้งแต่แข่งขันมานี่ คือว่ามีอำเภอโนนสังนี่ล่ะ แม่น้ำโนนสังนี่ล่ะ อันแบบว่าสะดวกสบายนะ สะดวกสบายแบบเป็นแม่น้ำที่กว้างค่ะ อยู่ที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะ ผู้ใดอยากมาชมมาเที่ยวในงานแข่งขันเรือ ชิงถ้วยพระราชทานก็วันที่ 13 ถึง 19 แต่ตอนนี้คือซ้อมก่อน แข่งจริงๆก็คือวันที่ 16 วันที่ 16 กันยา 16 17 18 ค่ะ แข่งขัน บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ไม่แดดนะคะ บ่แดดแต่อาจจะมีฝน มาชมกันได้นะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ คนหลายค่ะยามมื้อแลงช่วงแลงๆนี่คนจะหลาย เพราะว่าเขาเจ้าจะมาเบิ่งบรรยากาศอันซ้อมแข่งเรือนี่ล่ะค่ะ ตอนช่วงเช้านี่ก็สิมีแต่นักกีฬามีแต่นักกีฬาแข่งเรือค่ะ แต่ว่าคนมาเที่ยวในงานก็ยังบ่ทันได้มี ตอนนี้ก็มีแต่นักกีฬาซ้อมกันไปก่อน ทุกมื้อเพิ่นสิบ่ซ้อมตอนเช้าเด้ค่ะ เพิ่นสิซ้อมเฉพาะตอนแลง แต่ว่าอันนี้เพิ่นใกล้แล้วเนาะ เพิ่นก็เลยซ้อมแต่เช้าพุ่นนะ สะออนแม่น้ำแหม แม่น้ำเพิ่นหลดกว้างคักให้ สุดแสงหูแสงตาเลยค่ะพี่น้อง